สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวบ้าน EP 2 นะคะ ก็คือจะเป็นภายในบ้านนะคะ ก็คือคลิปที่แล้วนะคะ ลืมพูดสวัสดีก็ขออภัยด้วยนะคะ คราวนี้ก็ไปดูบ้านกันเลย หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน มีโต๊ะครัว กลางบ้าน ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัว บันได ตอนนี้เราอยู่ชั้น2นะคะ นี่ห้องน้ำชั้น2นี่เป็นห้อง นี่ประตูระเบียงนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวบ้านนะคะ งั้นก็มีอยู่แค่นี้แหละเนาะ งั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บรรยากาศดีมาก หลับเลย หลับเลยนะน้องหมาน้อย หลับเลย หลับเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดเลย กดกันเยอะๆเลยนะคะ